วันนี้น้ำหนึ่งมีตัวเลือกดีๆที่มาช่วยทำให้เราทานกาแฟได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิม แต่นะคะได้สุขภาพที่ดีไม่อ้วนแล้วก็แถมได้ในเรื่องของสุขภาพและผิวสวยด้วยนะคะ นี่เลย ตัวนี้เรียกว่าธัญพืชชนิดผงชงดื่มนะคะ ใช้แทนครีมเทียมได้เลย ตัวนี้จะมีสองรสชาติคือรสธรรมดาเป็นรสจืดนะคะ แล้วก็มีรสหวานนะคะ ตัวนี้สามารถใช้แทนครีมเทียมและน้ำตาลในการชงกาแฟได้เลยอ่ะใส่กาแฟลงไปเลยตามชอบนะคะ ตามที่เราชอบเลย เราชอบเข้มเราก็ใส่กาแฟเข้ม เราชอบกาแฟหอมๆมันอ่อนเราก็ใส่กาแฟอ่อนคนกาแฟนะคะ กาแฟดำมันก็จะขมๆนิดนึง เราไม่ชอบกินกาแฟดำใช่ไหม ดังนั้นปกติเราก็จะเติมครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลใช่ไหม แต่ตอนนี้เรามีทางเลือกที่ดีกับสุขภาพ แล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพนะคะ อ่ะ นี่เลย ตัวนี้เลยทุกคน เป็นครีมธัญพืชชนิดหวานนะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของนี่เลย ถั่วเหลืองข้าวโพดกะทิผงข้าวอบแห้งนะคะ ตัวนี้เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูตรเจด้วยนะคะ ตัวนี้ไฟเบอร์สูงด้วยนะคะ ใช้แทนครีมเทียมได้เลย อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งมาแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะทุกคน เขาก็จะเป็น ผงนะคะ คล้ายๆครีมนะคะ คล้ายๆครีมหรือคล้ายๆนมเลยละเอียดมากนะคะ สามารถละลายได้ในทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำเย็นจัดน้ำธรรมดาได้หมดเลยนะคะ ก็แล้วก็หอมด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ตัวนี้ใช้แทนครีมเทียมนมผง แล้วก็สามารถเอาไปชงกับเครื่องดื่มได้หลากหลายมากอ่ะน้ำหนึ่งก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะเติมลงไปในกาแฟของน้ำหนึ่งนะคะ นี่นะทุกคนน้ำหนึ่งก็นี่เลยหนึ่งช้อนนะคะ น้ำหนึ่งชอบความเข้มข้นหวานมันใช่ไหมน้ำหนึ่งก็ชงไปเลยนะคะสองช้อนนะคะ แล้วก็ สองช้อนครึ่งนะคะ นี่นะสองช้อนครึ่งใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเขาเป็นถุงซิปล็อกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเก็บรักษานะคะของเขาไว้ได้นานมากค่ะ ถุงนึงนี่ตั้งห้าร้อยกรัมนะ ครึ่งกิโลเนี่ยทานได้นานมากนะ นี่นะคะ ก็คนเลย คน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 นี่นะคะ ละลายง่ายมากนะคะ ละลายง่ายมากนะคะ ตัวนี้เราก็กินกาแฟได้อย่างมีความสุข สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ ช่วยในเรื่องของการดูแลรูปร่างกระชับสัดส่วนได้ด้วย ฟื้นฟูบำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะ นี่ให้ดูสีก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมละลายหมดเลยนะ ละลายหมดเลย อุ้ยสวยงามนะคะ จะบอกว่าหอมเข้มข้นหวานมันมากนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องอะไรแล้วนะคะ ตัวนี้มีเป็นแบบเอ่อเป็นชนิดรสหวานนะคะ ก็สามารถที่จะชงกับกาแฟโอวัลตินโกโก้หรือชาเขียวนะคะ ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ใครชอบทานเย็นก็เติมน้ำแข็งได้เลยนี่นะคะ นี่นะคะ ใครก็ตามนะคะ ต่อจากนี้ไปสามารถทานกาแฟได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องรู้สึกผิด โดยไม่ต้องรู้สึกว่าจะอ้วนลงพุงอีกแล้วนะคะ สามารถทานกาแฟแก้ปวดได้อย่างมีความสุข ด้วยการเปลี่ยนจากการใช้ครีมเทียมและน้ำตาลมาเป็นเติมผงธัญพืชนะคะ ทดแทนการใช้ครีมเทียมและน้ำตาลตัวนี้ดีกับสุขภาพด้วย ไฟเบอร์สูง มีวิตามินแคลเซียมนะคะ แล้วก็มีสารอาหารเยอะมากนะคะ ช่วยดูแลรูปร่างดูแลร่างกายของเราไม่ให้อ้วนลงพุงนะคะ แล้วก็สดใสบริ้งแบบนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ